ไม่ใช่โสดแล้วจีบนะฮะคือ คือคือใครชวนไปไหนบางทีถ้าเพื่อนสนิทอย่างเงี้ยผมก็ผมก็เออไปก็ได้วันนี้ว่างอะไรอย่างเงี้ยก็เลยก็เลยจะเข็นไปโผล่ที่นู่นที่นี่บางทีก็เยอะหน่อยตาม story เพื่อนๆนะฮะ ก็ก็ก็เลยอาจจะ ดูเหมือนผมไปจีบเขาหรอ
มีภาพโผล่ไปแฮงเอาท์กับแก๊งเดียวกันทำหลายคนนะคะจับโยงว่าไฮโซพกประธานวงพรประภากำลังสานสัมพันธ์กับนางเอกสาวมารี เบรินเนอร์หลังมีข่าวลือหลุดว่าสาวมารีเลิกกับพิชญ์ กาไชยไปแล้วยิ่งทำให้ประเด็นนี้นะคะถูกจับตาอย่างหนักในโลกโซเชียลกันเลยทีเดียว จนกระทั่งล่าสุดไฮโซพกนะคะมาร่วมงานแถลงข่าวเปิดตัวธุรกิจ Back for Cat ที่บริษัทเงินเรื่องจี๊บจำกัดก็ได้เปิดใจถึงสถานะความสัมพันธ์กับสาวมารี เบรินเนอร์และก็สถานะหัวใจในตอนนี้โดยไฮโซพกนะคะเผยว่าหัวใจตอนนี้ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับส่วนมากก็ทำงานมากกว่าถ้าจะออกไปเที่ยวอะไรตามประสาคนโสดก็จะเป็นช่วงวันหยุดเพราะว่าเดี๋ยวนี้ร่างกายไม่ค่อยไหวแล้วส่วนวันธรรมดาก็จะน้อยลงเรื่อยๆถามว่า hurt อยู่ไหมใช้คำว่าเสียดายดีกว่าเพราะว่าจริงๆก็คบกันมานานแต่ผมก็เป็นเรื่องปกติเพราะว่าก็พยายามกันมานานแล้วคุณอั้มพัชราภาเขาก็ดีแล้วแหละไม่อย่างนั้นคงไม่อยู่กันมานานอย่างนี้แต่ว่าตอนนี้ก็โอเค move on ได้สักพักแล้วไม่ได้พึ่งที่จะเกิดขึ้นอะไรขนาดนั้นนอกจากนี้นะคะประเด็นที่ถูกจับตามารี เบรินเนอร์ทางด้านไฮโซพกก็ได้เผยว่ามาจากไหนผมงงมากขออยู่สนุกๆของผมอย่างนี้ดีกว่าเพราะตอนนี้งานก็ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็เพื่อนๆก็อยู่กันเยอะทำงานแล้วก็ออกไปเที่ยวตามประสาคนโสดจริงๆก็แค่รู้จักครับจะบอกว่าสนิทก็คงไม่ใช่แต่ว่าก็เป็นเพื่อนรุ่นน้องดีกว่าเจอที่ไหนก็แค่สวัสดีทักทายแล้วก็ต่างคนต่างเดินต่างไปเลยงงนิดนึงว่าข่าวมาจากไหน
ขออนุญาตเออเรื่องหัวใจเป็นไงบ้างคะตอนนี้
ครับผม ก็ ค่อนข้างโอโอเคนะครับเพราะว่าส่วนมากก็ทำงานมากกว่าแล้วก็ถ้าจะออกไปเที่ยวอะไรตามภาษา
ค่ะ
คนโสดนี่ก็ส่วนมากก็ weekend เพราะว่าเดี๋ยวนี้ร่างกายไม่ค่อยไหวแล้วครับ คือวันธรรมดาก็จะน้อยน้อยลงเลยนะครับ
จริงๆยังมี hurt มี ยังมี hurt มีอะไรเสียใจกับแบบที่ผ่านไปไหมคะ
ก็ก็ก็ใช้คำว่าเสียดายดีกว่านะฮะเพราะว่าจริงๆก็คบกันมานานแต่ว่า ผมว่าก็เป็นเรื่อง ปกติโอ้โหกลับมาเรื่องนี้อีกแล้วเหรอ
ไม่กลับแล้วเรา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 จะไปข้างหน้าค่ะพี่บอกอันนี้ก็แบบสุดท้าย
นานมากเลยนะ
อ่ะเป็นเรื่องปกติยังไงครับเป็นเรื่อง
ค่ะก็เป็นเรื่องปกติเนาะ
ครับ ใช่ใช่เพราะว่าก็ก็ก็พยายามกันมานานแล้วก็คุณน้ำเขาก็ดีอยู่แล้วแหละ
ค่ะ อืม
นะฮะก็ไม่งั้นคงคงคงไม่ได้อยู่กันมานานอย่างนี้แต่ว่า
อืม
คืออ่าตอนนี้ตอนนี้โอเคแล้วครับ
อ่า
Move on ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อะไรนะครับ
Move on ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
จริงๆก็สักพักแล้วนะครับจริงๆก็ไม่ได้ก็ก็ก็ไม่ได้ไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นอะไรขนาดนั้น
อืม ค่ะพี่พกได้เห็น
ครับ
story ล่าสุดที่มีคนลงไหมคะว่ามีเรากับน้องมารีอยู่ในคลิปอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อเออ มาจากไหนผมงงมากเลยนะ
คนก็เลย คนก็เลยคนก็เลยจับผิดจับโยงอะไรกันนิดนึง
เออ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
คู่ใหม่หรือเปล่
ใหม่
โอ้ผมขออยู่อยู่สนุกสนุกของผมอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าอ่าตอนนี้ก็งานก็ค่อนข้างเยอะ
า อืม
นะฮะแล้วก็เอ่อเพื่อนๆก็ก็ก็อยู่กันเยอะผมว่า
อืม
เอ่อทำงานแล้วก็ออกไปเที่ยวตามภาษา คนโสดอย่างนี้ก็
ค่ะ
ก็จริง
กับน้องมารีนี่สนิทเบอร์ไหนครับพี่
ส่วนตัวเออรู้จักกัน
จริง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 ๆก็แค่รู้จักนะฮะไม่จะบอกสนิทก็คงไม่ใช่แต่ว่าก็เป็นเพื่อนรุ่นน้องดีกว่า
อืม อืม
เจอที่ไหนก็แค่หวัดดงหวัดดีแล้วก็ต่างคนต่างเดินไป
อ่า
ก็เลยเอ่อก็เลยงงนิดนึงว่าวันนั้นแบบมาจากไหน
เออไม่แต่อย่างในคลิปมันเหมือนมันมีบอกว่าร้องเพลงให้กันใดๆอะไรอย่างเงี้ยพี่
โอ้ผมเมาแล้วก็จับไมค์ตลอดฮะอันนั้น signature อยู่แล้วเพื่อนด่าเพื่อนด่าทุกคนบอกว่าเฮ้ยลงพอได้แล้วอย่างนี้ก็พอดีก็อาจจะเป็นช่วงที่
เออ เออ
คลิปคลิปมาพอดีอะไรอย่างเงี้ยก็เลืย
อ ม
ก็เลยเขียนกันสนุกเลยเนาะ
ค่ะ
ครับ ไม่ได้คุยเพราะผมไม่นึกว่าจะเป็นข่าวได้ตอนแรกนึกว่าเขียนแซวๆแล้วผม วันนั้นจริงๆผม ใครใครส่งมานะอ๋อไอ้โต้งส่งมาแล้วก็ยังหัวเราะฮ่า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 อยู่เลยผมก็หัวเราะกลับก็เลยไม่นึกว่าไม่นึกว่าจะเป็นประเด็นอะไร
อืม
ก็ ก็ก็ประมาณ
ค่ะ
เป็น feel คนโสดมากกว่าเนาะแบบว่า
นั้นครับ
entertain
ไม่ไม่ไม่ใช่โสดแล้วจีบนะฮะ
เออ
อ่า
คือ
สาย entertain ไงพี่
คือคือใครชวนไปไหนบางทีถ้าเพื่อนสนิทอย่างเงี้ยผมก็ผมก็เออไปก็ได้วันนี้ว่างอะไรอย่างเงี้ยก็เลยก็เลยจะเข็นไปโผล่ที่นู่นที่นี่นี่ บางทีก็เยอะหน่อยตาม story เพื่อนๆนะนะฮะ
อืมอืมอืม
ก็ก็ก็เลยอาจจะ ดูเหมือนผมไปจีบเขาเหรอ <laughs> ผมก็ไม่งง
บางทีด้วยภาพด้วยอะไรไงพี่คนก็เลยจับจับจับโยงไปอะไร
เหรอ เปล่าเปล่าไม่ใช่เขามีแฟนเราไม่ใช่เหรอผมก็ไม่รู้ผมผมไม่ได้
เขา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 มีความเขาจะเลิกกันอะไร
มีมีข่าวเอ่อ
อ๋อเหรออันนี้ผมไม่รู้ผมผมไม่ได้สนิทขนาดที่จะไปถามเขา
มีข่าวพอดีจังหวะข่าวพอดีก็เลยโดนจับโยงอะไร
อ๋อ อ๋อ
เออเออ
ครับครับครับก็ไม่รู้ จริงๆจริงๆนัดกับพี่เป๊กแล้วก็พวกโรซี่วุ้นเส้นพวกนั้นนะฮะแต่ว่าผมผมก็ไม่ทราบว่าน้องเขาจะมาด้วย
อืม
<laughs> ก็ไปเจอที่นู่น
จริงๆต้องมีการ
ครับ อะไรนะครับ กับกับกับใครก็แล้วแต่ดีกว่าครับเพราะว่าช่วงนี้ผมผมค่อนข้างที่จะคิดว่าอยู่อยู่อยู่อย่างนี้ไปก่อนผมว่าน่าจะ
ผมได้ของตัวนิดนึง
เราก็
และ
ไม่อายุไม่ได้น้อยแล้วเนาะก็เลยแบบเออก็คนต่อไปก็อยากจะให้ให้ให้
อ่า
เป็นเป็นเรื่องเป็นราวหน่อย
ค่ะ
นะฮะ
จริงๆจะมีการ
มี
ก็เลยใช้เวลาดีกว่า
แบบว่า ระมัดระวังในเรื่องของปาร์ตี้ไหมคะว่าต้องไปเจอใครแต่เพราะว่าคนจะต้องจับโยงอีกแน่ๆเหมือนกันนะคะพี่พก
เออผมว่าผมควรจะเริ่ม <laughs> คิดนะเพราะว่า
เริ่มเริ่มต้องระวัง
เพราะ ว่าจริงๆแล้วก็ก็ตอนก่อนนี้ไม่ได้คิดอะไรเลยนะฮะแต่ว่าแต่ว่าเมื่อกี้ที่พวกพี่พูดแล้วเออก็จริงๆก็ควรคิดนะนะ
อ่า ยืนถ่ายรูปกับมุมไหนต้องเช็คเลยมาต่อไปนี้
ไม่ผมว่า จริงๆแล้วมันก็คือถ้าเราเราไม่ได้มีอะไรจริงๆผมว่าสุดท้ายแล้วมันก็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 คงไม่ได้เป็นเรื่องเป็นราวอะไร เอ่อก็ควรระวังเหมือนที่พี่บอกก็ก็ก็ดีครับแต่ว่าก็ก็คงไม่ได้แบบเหมือนแบบอุ๊ยแบบคนเยอะไม่ไปอะไรอย่างนั้นนะ
ยืนยันว่าตอนนี้พี่พกโสดร้อยเปอร์เซ็นต์
อย่า
ครับผม
เออมีใครถูกใจอะไรไงไหมคะ
ไม่มีเลยครับ
เออ
ตอนนี้คนคุย ต่างๆก็ไม่มีเนาะไม่มีเออ
ไม่มีครับไม่มีครับ
แล้วก็ยืนยันชัดๆร้อยเปอร์เซ็นต์กับมารีก็คือศูนย์
ไม่มีไม่มีครับ
ไม่มี
ก็วันนั้นใช่โต้งโต้งเป็นคนส่งมาแล้วยังมาหัวเราะเยาะผมเลยเพราะว่าโต้งโต้งเขาก็แซวเล่นผมก็เลยบอกโต้งเดี๋ยวผมไปแก้ข่าวให้ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่ผมกับมารีอ่ะอาจจะเป็นผมกับโต้งก็ได้
แซวแซว
จริงเหรอพี่บอก
เกิดขึ้น
จิ้นไปแล้ว
เกิดเกิดอีกเกิดคู่จิ้นในวงการอีกคู่เลยนะพี่
จิ้นใหม่
เปล่าเปล่าเปล่าดีล้อเล่นครับก็ก็ล้อเล่นกันตามภาษาเพื่อนเขาก็เออเขาบอกว่าอย่าแล้วพี่
เอาข่าวมาแซวกันเพราะว่าพี่โต้งเขาก็โดนโดนแซวเยอะใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะฮะ
เออ
เออโดนกันหมด
อย่างอย่าง
เออ
ดูการถามเลยดีกว่า
อย่างอย่างอย่างวันนั้นมันมี moment เราถามพี่ในฐานะเพื่อนพี่โต้งอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราได้ได้ได้คุยว่าเออ
มีมองไหมนะ
คู่นั้น
อะไร
พี่โต้กับพี่
อันนี้ผมไม่ทราบเลยนะครับแล้วก็ไม่กล้าถามด้วย
เหรอดูมี
อันนี้
เราลุ้น
moment
ไปถามไปถามเขาดีกว่า
ไหมคะ
ดูมี moment ไหมคะวันนั้น
แล้วก็ถ้าถ้ารู้อะไรบอกผมด้วยเพราะว่าผมก็แบบ
เออ
ไม่อารมณ์ผู้ชายอ่ะแล้วก็ผู้ชายส่วนมากก็ไม่ค่อยถามกันอะไรเรื่องเรื่องพวกนี้สักเท่าไหร่อ่ะก็เลย
เออ
พี่พกกลัวเรื่องข่าวแบบเราโยงกับสาวคนนั้นคนนี้ทีกันกลัวจะมีผลกับเราในอนาคตจะไปจีบสาวคนนั้นคนนี้ไหมครับพี่
กลัวคนไม่กล้าเข้าหา
ก็กลัวนะครับแต่ว่าผมผมเหมือนเหมือนที่ผมแจ้งไปเมื่อกี้ผมคิดว่าถ้ามันไม่มีอะไรจริงๆอ่ะสุดท้ายมันก็ มันออกมาเองว่าจริงๆไม่ได้มีอะไร
อืม
ครับ
โอเคโอเค ได้
ครับ
เสร็จก่อนนะพี่พก
สบายใจแล้วได้คุยกับพี่พกแล้ว
ขอบคุณมากครับผมครับ
พี่ พี่พี่ก็เดี๋ยวขอถ่ายรูปอีกที
ครับผม
ก็ทำเอาหลายคนนะคะฟังข่าวนี้แล้วก็กระจ่างพอสมควรเรียกได้ว่าไฮโซพกตอบเขียดทุกประเด็นเลยจ้า ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ